และวันนี้ห้องข่าวบันเทิงของเรานะครับต้อนรับแขกรับเชิญสุดพิเศษครั้งก่อนหน้านี้ เคยปลุกกระแสของสายมูมาที่ห้องของเราแล้วนะฮะของท่านไข่หรือว่าไอ้ไข่ วันนี้ย้ำความปังอีกครั้งหนึ่งครับต้อนรับพี่ริว จิตสัมผัสและพี่ปอภาคภูมิครับสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีคร
คร
สวัสดีค่ะ
ับสวัสดี
ับสวั
พี่ริว
ั
ครับ
สดีคร
พี่ปอ
บสวัสดีครับพี่
สวัสดีคุณผู้ชัมครับ
สวัสดี
บสวัสดี
ปอ
ค่ะ
พี่ตุ๊กกี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีน้องอาร์ม
ครับ
รอคอยมากเลย
ครับ
ผม
พี่จริง
รอคอย
ๆไม่อยากคุยเรื่องอื่นเลย
คือต้องบอกว่ารอบที่แล้วมาหาพี่ตุ๊กกี้แล้วก็น้องอาร์ม
ค่ะ
ครับ
9 เดือน
อ๋
ครับ
อ๋อวัน
9
อ
ดี
ปรากฏว่ายอดปัง
อืม
อ๋อ
กระแสถามมาเยอะมาก
โ
ครับ
นี่
ห
วันนี้มาตอกย้ำว่าเฮ้ยวันนั้นที่เราพูดไปว่าเราทุบบล็อกทิ้ง
อ่า
ครับ
เรากลับมายืนยันว่าเราทุบบล็อกทิ้งเรียบร้อยแล้ว
ทุบจริงๆ
จริงๆ
ไม่มีทำเพิ่มรุ่นนั้นเลยครับ
ถูกต้องครับแต่ปรากฏว่าก่อนที่จะทุบบล็อกทิ้ง
ค่ะ
เรายังมีจำนวนที่ยังเหลืออยู่
ครับ
อ่า
กับไอ้ไข่รุ่นเศรษฐีพันล้าน
นี
วัน่นี้จะกลับมาบอกว่าหลังจาก 9 เดือน 9 วันนี้ 7 เดือน 10พี่ริวครับ
ครับ
7 เดือน 10 แตกต่างจาก 9 เดือน 9 หรือมีความพิเศษอะไรยังไงบ้างครับพี่ริว
คุณผู้ชมที่ดูอยู่ในตอนนี้นะฮะ ลองสังเกตดูก็ได้ บ้านของคุณผู้ชมถ้ามีเลข7เยอะๆ หมายความว่าบ้านนั้นเนี่ยเป็นคนที่ชอบสะสมพระสะสมเครื่องรางนะครับ นั่นหมายความว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนั่นเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นวันที่7ในวันนี้นะก็ถือว่าเป็นวันดีที่เราจะเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปคุ้มครอง แล้วก็หนุนดวงชะตาให้เรานั่นเองครับ
แปลว่า 7 เดือน 10 ไม่แตกต่างจาก 9 เดือน 9
ไม่ได้แตกต่างครับ เพราะว่าในวันที่เนี่ยเขาบอกไว้ว่าเลข7เนี่ยนอกเหนือจากการเสียสละแล้วจึงยังหมายถึงคนมีเซนส์หรือเซนส์แรงได้ด้วยนั่นเองครับ
ครับ นะครับ อันนี้ขออนุญาต
ครับ
พูดด้วยตนเอง
ค่ะ
ครับ
คือวันนั้นอะวันที่มากับพี่ริว 9 เดือน
ครับ
9 ปรากฏว่าใส่ไอ้ไข่รุ่นเศรษฐีพันล้าน
ค่ะ
ครับ
โทษนะครับพี่ตุ๊กกี้ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้งานยังไม่ได้หยุดเลยครับ
โอ้ยงาน
โอ้โ
แน่น
เข้า
ห
จริงๆ
ครับ
ครับ
เลยอยากกลับเข้ามาแล้วมาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ค่ะ
พี่ริวครับถามนิดนึงถามกลับไปเลยเผื่อใครที่พลาดชม
เออ
9 เดือน 9 ที่ผ่านมาไอ้ไข่รุ่นเศรษฐีพันล้านถามก่อนไอ้ไข่มันมีความพิเศษอย่างไรทำไมพศ
ค่ะ
2563 ต่อเนื่อง 64 65 ไปเลยทำไมต้องไอ้ไข่ครับพศนี้ครับ
อย่างที่เกิดกระแสที่คุณผู้ชมรับทราบกันอยู่แล้วนะครับผมว่ามีคนเคยไปขอนะครับนะฮะไอ้ไข่แล้วก็สำลิดผล
ครับ
แล้วก็ในรางวัลที่ผ่านมาเนี่ยก็
ค่ะ
ครับ
มีผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
นะครับเขาไปเสี่ยงโชค แล้วก็ปรากฏว่าเขาถูกรางวัลที่1
โอ
ครับ
ก็คือจากไอ้ไข่นั่นเอง
้
เลยทำให้ชื่อเสียงของไอ้ไข่เนี่ยโด่งดังจนเป็นที่มาของทุกวัดทุกสถานที่ก็อัญเชิญไอ้ไข่ไปประดิษฐานไปวางไว้ เพื่อที่จะให้ทุกคนนั้นได้มีโอกาสได้รับสิ่งดีๆนั่นเอง
อ๋
ครับ
ครับผมแม่ดังนั้นใครที่มีไอ้ไข่ไว้ตอนนี้ถือว่า
อ
ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่
ไม่ใช่ค่ะ
แล้วก็ช่วยหนุนดวงจริงๆ
ครับ
ครับ
อ่ะความพิเศษของรุ่นนะครับไอ้ไข่รุ่นเศรษฐีพันล้านท่านผู้ชมอยากให้กล้องจับเข้ามาให้เห็นนะครับอันนี้ใส่เองแล้วก็สัมผัสเองอ่ะมาที่กล้องพี่ริวนี
อืม โอ้โหพี่ริวก็ใส่ด้วย
อ๋
่อันนี้
นี่
อ
ของผมนะครับอ่ะไปที่พี่ริวนิดนึง
ครับ อือฮึ
เนี่ยมี2สีให้เลือกแบบนี้นะครับคือสีที่ผมใส่คือเป็นไซส์ใหญ่หน่อยคือไซส์ผู้ชายสีที่พี่ริวใส่ก็คือเป็นสีอ่อนลงมาหน่อย
ครับ
ครับ
ใช่ครับอันนี้
เป็นไซส์สำหรับผู้หญิง
ได้ทั้งชายทั้งหญิงครับสำหรับคนข้อมือเล็ก
ใช่ครับที่ข้อมือเล็กใช่
อ๋อสำหรับ
ครับ
อันนี้ข้อมือใหญ่
คนเข้ามือ
ครับ
อืม
นะครับอ่ะพูดถึงความพิเศษก่อนไอ้ไข่รุ่นเศรษฐีพันล้านที่ผมและพี่ริวใส่
อ๋อ
ที่ลูกสะกดก่อนมันมีความพิเศษและแตกต่างจากไอ้ไข่ทั่วไปอะไรยังไงบ้างครับ
ครับ คือโดยปกติแล้วเนี่ยการที่คนสมัยก่อนเวลาที่เขาจะออกแบบเครื่องรางของขลังนะครับไว้ให้สำหรับใครที่ไปใส่แล้วดีเนี่ยเขาจะมีการอัญเชิญเขาเรียกว่ามงคลคาถา
ครับ
ครับ
นะครับอย่างเช่นในนี้จะมีคำว่านะมะพะทะนะมะอะอุ
ครับ
หมายถึงการอุดการปิดการผนึกสิ่งที่เป็นสิ่งมนต์ที่ดีของที่ดีเอาไว้ในลูกสะกดนี้แล้ว
อ๋อ
นั่นหมายความว่าคนที่ใส่ก็จะได้รับสิ่งที่ดีที่เขาอุดไว้ให้อย่างเช่นเราจะเห็นว่าในตัวนี้นะครับจะมียันที่เขียนไว้ทั้งหมดเลย
ครับ
ค่ะ
ก็แปลว่าได้ผ่านการทำพิธีแล้วมีการอุดหรือว่าเจริญมงคลคาถาไว้ในลูกสะกดละนอก
ครับ
อืม
เหนือจากนั้นเนี่ยเขายังเสริมด้วยเรื่องของหินมงคลต่างๆที่นำมาเป็นตัวเสริมให้ดีสำหรับหลายๆคนโดยเฉพาะ หินมงคลที่เป็นกลางแล้วเสริมได้ทุกดวงทุกวาสนานั่นคือหยก
ครับ
อ
นี
อ๋อโอ้มีความ
๋อ
่
เชื่อเป็นพันปีนะหยกเนี่ย
ครับ
อืม
นะครับ
ครับ
นี่คือต่อเลยครับพี่ริว
เพราะฉะนั้นนะฮะตัวหยกนะครับผมคนจีนเขาเชื่อถืออยู่แล้วผมเชื่อว่าคนไทยหลายคนรู้จักอยู่แล้วนะครับหยกนั้นในตัวของเขาเนี่ยการจะเกิดสีเขียวได้นั้นเขาจะต้องอยู่เขาเรียกว่าอยู่ภายใต้หุบเขาหรือใต้ดินเนี่ยเป็นเวลาอย่างยาวนาน
ครับ
ทำให้ตัวเฟิร์นตัวยีสต์ตัวลาที่อยู่ข้างในเนี่ยเจริญเติบโตทีนี้คนจีนบางคนบอกว่าถ้าเกิดใส่แล้วยิ่งเขียวมากเท่าไหร่
อืม
แปลว่านั้นหยกแท้นะครับ
โอ
และในขณะ
้
อ๋อ
เดียวกันนะครับยิ่งเขียวมากเท่าไหร่มีความหมายในการป้องกันสิ่งอัปมงคลด้วยเวลาที่คุณจะไปที่ไหนจะเกิดเหตุอะไรกับคุณหรือจะถึงคาดหยกจะแตกก่อนจะขาดก่อน
อืมๆใช่ๆ
คนจีนเขาเลยบอกว่าหยกรับเคราะห์แทน
โอ
อืม
นั่นเอง
นะครับ
้
นะครับเพราะฉะนั้นคุณได้ทั้งตัวที่เป็นมนต์คาถาที่ดีแล้วก็ยังมีหยกเสริมเครื่องรางทีนี้ลองสังเกตให้ดีครับตรงหัวเนี่ยจะมีหยกอีกชนิดหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับเป็นหินอีกชนิดหนึ่งหินนี้เอาไว้สำหรับเสี่ยงโชคครับคนที่ไปหมาเก๊าไปฮ่องกงจะรู้กันว่า
ครับ
ถ้าเอาเพชรตาเสือแบบนี้ไปใส่แล้วก็เข้าไปจะแก้ในเรื่องของฮวงจุ้ยที่ไม่ดี
นี่ครับ
ค่ะ
หรือ
อ๋อ
เครื่องรางของขลังที่เขาฝังไว้ที่ไม่ดีที่ดักโชคดักลาภเราไม่ให้เราก้าวหน้าเขาจะใส่ตัวนี้เข้าไปด้วยครับเป็นการแก้เคล็ดนั่นเอง
อ๋อครับ กัน แก้เคล็ดไว้
นะครับท่านผู้ชมพี่ตุ๊กกี้น้องอาร์มคือผมเชื่อว่าหลายคนฟังพี่ริวฟังผมฟังพี่ตุ๊กกี้ฟังน้องอาร์มอาจจะฟังเพลิน
ครับ
ค่ะ
อย่าลืมกดเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะเพราะวัน
ค่ะ
อา
นี้ต้องบอกท่านผู้ชมว่าเรามาด้วยจำนวนจำกัดนะครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ย้ำท่านผู้ชมแบบนี้เพราะว่า9เดือน9ที่เรามาครั้งแรกที่รายการห้องข่าวบันเทิงปรากฏว่ารับสายกันแทบไม่ทัน
ค่ะ
ครับ
รอบนี้ใครที่ดูรายการอยู่ครับโทรไปเลยครับที่เบอร์จำง่ายมากครับง่ายที่สุดในประเทศไทยด้วยซ้ำไป02ครับ123 4567 ย้ำนะครับ
โอ้โฮ
ครับผม
เบอร์นี้มีอยู่จริง
02 123 4567 ตอนนี้
เลข
call center ของเราพร้อมรับสายนะครับปกติราคาเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังว่าเซ็ตใหญ่รวมจริงๆเกือบ 5,000 บาท
ครับ
วันนี้ใครดูรายการห้องข่าวบันเทิงของช่อง Workpoint 23 อยู่นะครับราคาเหลือแค่ 1,390 บาท
โอ้โฮ
เดี๋ยวพี่ริวจะเล่าให้ฟังว่า 1,390 บาทที่คุณเสียค่าบูชามาคุณจะได้อะไรกลับไปตอนนี้ใครสนใจครับ 02 123 4567 ทั้งหมดทั้งมวลครับใครที่มีไอ้ไข่รุ่นเศรษฐีพันล้านที่มีทั้งหยกมีทั้งลูกสะกดมีทั้ง tiger eye แบบนี้มันช่วยอะไรครับพี่ริวครับ
ครับ ครับ คือถ้าเป็นของรุ่นนี้ที่เขาทำมานะครับก็คือเสริมในเรื่องของวาสนาอย่างเช่นการงาน
ครับ ครับ
การเงินนะครับแล้วก็เรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับผมก็คือเขาทำมาหมดแล้วนะฮะเขาใส่สิ่งเหล่านี้มา
ครับ ครับ
ให้อยู่ในตัวลูกสะกดตัวนี้หลายคนถามพี่ริวมาเยอะนะครับหลังจากที่ออกอากาศไปบอกว่าเวลาใส่แล้วรอดราวรอดอะไรได้ไหม
เออ
นะครับจริงๆอ่ะคุณใส่ได้เลยครับเพราะว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นฮวงจุ้ยอย่างหนึ่งที่คุณสามารถใส่ที่ไหนก็ได้แล้วบางคนถามว่าถ้าใส่แล้วจะขอพรยังไงให้มันสำเร็จนะครับผมในนี้เขามีบทสวดให้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ทุกครั้งที่จะสวมนะครับคุณก็เอามาพนมมือไหว้แล้วก็ท่องตามนี้นะครับแล้วก็วันนี้คุณจะไปที่ไหนคุณจะทำอะไรนะครับผมก็บอกว่าขอไอ้ไข่ช่วยเปิดทางให้หน่อยแล้วก็ขอให้ทำแล้วสำเร็จนั่นเองครับ
อ๋อ
นะครับที่พี่ริวพูดคือต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเรามีเซตให้ท่านผู้ชมแบบนี้เป็นกล่อง
ครับ
แล้วก็ในกล่องครับก็มีทั้งผ้ายันมีทั้งในส่วนของไอ้ไข่รุ่นเศรษฐีพันล้าน
ค่ะ
และที่สำคัญครับเรามี serial number
อืม
คือ
อ๋อ
ครับ
ที่บอกท่านผู้ชมไปตั้งแต่วันที่ 9 เดือน 9 ที่เรามานะครับว่าเรามีจำนวนจำกัดคืออย่างของผู้ชายที่ผมใส่นะครับไซส์ใหญ่ก็มี 9,999 ชิ้นพี่ริวใส่ที่เป็นไซส์เล็กลงมาหน่อยเป็นสีหยกอ่อนลงมาก็
ครับ
9,999 ชิ้นดังนั้นใครที่สั่งที่เบอร์ครับ 021234567 คุณจะได้ serial number หรือหมายเลขที่แตกต่างกันออกไป
อ่า
ซึ่งเป็นเลขมงคลของใครของมัน
อ๋อ
และก็ราคาบอกท่านผู้ชมแบบนี้นะครับ
อ๋อ
1,390 บาทย้ำนะครับ 1,390 บาท ซึ่งใน packaging ท่านผู้ชมครับบอกท่านผู้ชมแบบนี้ว่า 1 นอกเหนือจากตัวไอ้ไข่รุ่นเศรษฐีพันล้านแล้วยังมีผ้ายันผมบอกท่านผู้ชมบอกพี่ตุ๊กกี้บอกน้องอาร์มแบบนี้คือนอกเหนือจากไอ้ไข่ที่ผมใส่แล้วนะครับปรากฏว่าผมเก็บผ้ายันของไอ้ไข่ไว้ในกระเป๋าสตางค์พี่ริวเสริมนิดนึงหน่อยว่าไอ้ไข่ที่เราสมนาคุณพิเศษเข้าไปในกล่องด้วยไว้ในกระเป๋าสตางค์แบบผมทำไมโทษนะครับงานไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยพี่ริวช่วยบอก
ครับ อ๋อ
ก็
ท่านผู้ชมหน่อยครับ
ความเชื่อเรื่องผ้ายันนะฮะก็มีมาอย่างยาวนานแล้วนะครับผมการที่ทำผ้ายันผืนขนาดนี้แล้วตัดลงเลขมงคลแบบนี้นะครับเวลาที่นำมาใส่ในกระเป๋าสตางค์แล้วก็อธิษฐานเนี่ยเขาก็เชื่อกันว่าตามโบราณนะครับบอกว่ายันนั้นเนี่ยก็จะดึงดูดพลังงานที่ดีนะครับมาในกระเป๋าสตางค์ของเรา
ครับ ครับ ครับ
นั่นหมายความว่าอาจจะทำให้เรานั้นมีการงานที่มากขึ้นนะครับจากที่ทำอยู่แล้วหรือถ้าคุณเอาไปไว้ในเก๊ะเงินเก๊ะขายของก็อาจจะมีความเชื่อว่าทำให้คุณนั้นเงินทองไหลมาเทมาทำให้การค้าธุรกิจดีนั่นเองนะครับคนโบราณจึงมักนิยมนำยันเนี่ยใส่ไว้ในเก๊ะการค้าใส่ในกระเป๋าสตางค์ที่เราใช้อยู่ประจำนั่นเองครับ
ครับ ครับ วันนี้ถ้าใครชมรายการนะครับได้ไอ้ไข่รุ่นเศรษฐีพันล้านไปแล้วได้ผ้ายันไปแล้วพี่ริวบอกวิธีหน่อยว่าต้องปฏิบัติตัวอะไรยังไง
ครับผม
ข้อห้ามยังไงข้อควรปฏิบัติอย่างไรแล้ว
ครับ
ผลสัมฤทธิ์ที่ตามกลับมามันเกิดอะไรขึ้นครับ
เอาหลักการง่ายๆก่อนเลยนะครับผมก็ใครที่กำลังจะสวมนะฮะทุกครั้งที่ถอดออกเวลาจะสวมเข้าไปก็เอาไอ้ไข่มาพนมนะครับหันหน้าเขาหาเรานะครับแล้วเราก็ท่องนะฮะอิติอิติในบทคาถานี้นะครับผมเสร็จแล้วคุณก็อธิษฐานว่าวันนี้คุณจะไปทำอะไรหรือวันนี้คุณเปิดร้านทำมาค้าขายก็ขอให้มีแต่กำไรค้าขายรุ่งเรืองนะครับขอให้ไข่ช่วยเปิดทางเสร็จแล้วคุณก็สวมแล้วคุณก็ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินครับ
ครับ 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 นะครับ
เป็นกำลัง
ครับ
แล้วโทษนะครับอันนี้หลายคนอยากรู้
ใจนะ
ค่ะ
วันที่1กับวันที่16หลายคนบอกว่าเฮ้ยทำไมไอ้ไข่รางวัลที่1ก็บ่อยถูกหวยก็บ่อยถูกเลขก็บ่อยมีวิธีอะไรยังไงที่เสริมเป็นลักษณะเฉพาะ
นี่ คุณถามเหมือนริวสนิทกับไอ้ไข่เลยนะฮะเนี่ย <laughs> นะ
นั่นสิครับ
ตัวแทนค่ะพี่ริวพี่ริวเป็นตัวแทน
ครับผม
ก็ส่วนใหญ่ก็คืออย่างที่บอกเลยครับว่าคนเราถ้ามีศรัทธาปาฏิหาริย์จึงเกิดผมเชื่อว่าหลายคนที่ไปไหว้ไอ้ไข่นั่นก็คือเพราะเขาศรัทธาปาฏิหาริย์จึงเกิดขึ้นกับชีวิตของเขาเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าหลายคนที่ตอนนี้มีลูกสะกดอยู่ในมือหรือกำลังจะมีนะครับ
ครับ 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 ครับ
ครับ
ตัวเลขที่เขา run number ไว้ก็อาจจะเป็นตัวเลขที่ดีสำหรับคุณก็ได้
ต้องกลับไปดูหนูต้องกลับไปดูแล้วค่ะ
ต้อง
ครับผม
อ๋อนะฮะ
กลับไปดูนะครับท่านผู้ชมย้ำท่านผู้ชมแบบนี้นะครับใครที่ชมรายการห้องข่าวบันเทิงอยู่นะครับวันนี้พิเศษนะครับพี่ริววันนี้เดินทางมากับผมที่รายการของห้องข่าวบันเทิงแล้วก็วันนี้พิเศษสุดๆนะครับราคาเกือบ 5,000 บาทแต่วันนี้ใครที่ชมรายการอยู่นะครับ 1,390 บาทนะครับสิ่งที่คุณจะได้นะครับผมขออนุญาตหยิบแพคเกจจิ้งมาครับคุณจะได้แบบนี้นะครับเป็นกล่องสวยๆแพคเกจจิ้งสวยๆแบบนี้นะครับไอ้ไข่รุ่นเศรษฐีพันล้านนะครับสลักไว้บริเวณข้างกล่องที่เห็นอยู่บนหน้าจอนะครับและในแพคเกจจิ้งครับมีทั้งผ้ายันมีทั้งในส่วนของกำไลไอ้ไข่รุ่นเศรษฐีพันล้านซึ่งในกำไลครับประกอบไปด้วยนะครับลูกสะกดนะครับรวมไปถึงหยกสีเขียวทั้งเขียวแก่เขียวอ่อนแล้วก็รวมไปถึงผ้ายันด้วยนะครับแล้วก็มีบทสวดที่พี่ริวได้บอกไว้
อืม ครับ
ครับ
วิธีการบูชาพี่ริวครับย้ำหน่อยครับว่าวันนี้ทำไมต้องกำไลหยกลูกสะกดไอ้ไข่วันนี้ครับเรียนเชิญพี่ริวเลยครับ
ก็เพราะว่าคนเราตอนนี้เนี่ยเก่งอย่างเดียวไม่ได้ครับคนเราต้องบวกเฮงด้วยความสามารถของคนเราเนี่ยเราสามารถทำอะไรก็ได้ครับแต่สังเกตไหมว่าบางคนทำแล้วก็ไม่ถึงสิ่งที่เราปรารถนาเพราะฉะนั้นคนจีนจึงมีคำพูดหนึ่งว่า30ลิขิตฟ้า70คือมานะตน
ครับ
อ๋อ
70นั่นคือเราทำครับแต่อีก30ก็คือเราพึ่งในสิ่งที่เราคิดว่าจะช่วยเสริมดวงเสริมวาสนาได้ไอ้ไข่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะฮะที่ตอนนี้ทุกคนมองว่า70ที่มนุษย์เราต้องเดินเนี่ยอีก30เอาไอ้ไข่มาช่วยห
ครับ
นุนให้ชีวิตมันเดินต่อไปแล้วก็ปังๆในชีวิตของเขานั่นเองนะครับผมเชื่อว่าถ้าทุกคนมีศรัทธาอีก
อืม
30% ก็จะครบ100ทำให้คุณนั้นมีชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเอง
นะครับ
ครับผม
นี่
เวลายังพอมีไหมขอที่ดึงได้ไหมครับ
เพราะฉะนั้น ครับ
021234567 ย้ำนะครับ
<laughs>
021234567 แล้วก็ add ไลน์ครับที่ฮัลโหลไฮได้เลยนะครับก็สามารถสอบถามได้เลยครับ
ครับ นี
โทรเข้ามาเลย่นะฮะเบอร์นี้นะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลย
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
มากเลย
ขอบคุณมากเลยครับพี่ตุ๊ก
ครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
กี้ขอบคุณ
ครับ
มากเลยค่
มากเลยคร
นำเรื่องราวกำลัง
ะ
ับ
ใจมาฝากพวกเรานะครับ
ใช่ค่ะ